พุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่วัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเพื่อรำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ3องค์คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับอีกทั้งยังเป็นการให้ชาวพุทธนั้นร่วมกันถวายเป็นพุทธบูชารำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับในปีนี้วันอาสาฬหบูชาจะตรงกับวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม 2554 และสำหรับชาวพุทธทั่วไปต่างก็เดินทางไปร่วมประกอบพิธีเวียนเทียนตามวัดวาอารามและปูชนียสถานที่สำคัญ ส่วนประเพณีเวียนเทียนวันอาสาฬหบูชาของวัดพระพุทธฉาย ก็มีการจัดสืบเนื่องมาเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อให้ชาวพุทธทั่วไปได้รำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวพุทธทั่วไปต่างก็เดินทางไปร่วมประกอบพิธีเวียนเทียนตามวัดวาอารามต่างๆและปูชนียสถานสำคัญ สำหรับที่วัดพระพุทธฉายได้มีการเวียนเทียนรอบเขาพระพุทธฉายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและรำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีนายถาวรพรหมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ยังมีนางสาวกัลยารุ่งวิจิตรชัย ว่าที่สสสระบุรีเดินทางไปร่วมพิธีด้วยพร้อมกับข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนเยาวชนและพุทธศาสนิกชนทั่วไป
ตังภควันตัง ว่า เป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้า
วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวพุทธเถรวาทและเป็นวันหยุดราชการ โดยคำว่าอาสาฬหบูชาย่อมาจากอาสาฬหปูรมีบูชาซึ่งก็แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะอันเป็นเดือน 4ที่ตามปฏิทินของอินเดีย ตรงกับวันเพ็ญเดือน 8ตามปฏิทินจันทรคติของไทย แต่ถ้าปีใดมีเดือน 8 สองหนก็ให้เลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือน 8 หลัง วันอาสาฬหบูชาได้รับการยกย่องให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อมากกว่า 2,500 ปีก่อนหรือ 45 ปีก่อนพุทธศักราช ที่เมืองพาราณสีแคว้นมักซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกหรือการปฐมเทศนา คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ซึ่งเป็นการแสดงธรรมครั้งนั้น ทำให้พราหมณ์โกณฑัญญะ1ใน 5 ปัญจวัคคีย์เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมของพระพุทธเจ้าดวงตาเห็นธรรมหรือบรรลุผลเป็นอริยบุคคลระดับโสดาบัน จึงได้ขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนาด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ซึ่งพระอัญญาโกณฑัญญะจึงกลายเป็นพระสงฆ์องค์แรกของโลก และด้วยเหตุที่ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลเป็นคนแรก จึงทำให้พระรัตนตรัยครบทั้ง3องค์บริบูรณ์เป็นครั้งแรกของโลกเช่นกัน คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ครบ3รัตนะ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่าเป็นวันพระธรรมจักร และเป็นวันพระสงฆ์หรือวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกอีกด้วย การบูชาในเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูชา ได้เริ่มมีขึ้นในประเทศไทยตามมติที่ประชุมของคณะสังฆมนตรีหรือมหาเถรสมาคม เมื่อปีพุทธศักราช 2501 โดยได้กำหนดให้วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยคณะสังฆมนตรีได้ออกประกาศเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2501 ได้กำหนดให้วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งกำหนดพิธีอาสาฬหบูชาขึ้น โดยพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนของไทยจะร่วมกันประกอบพิธีอาสาฬหบูชาขึ้น อย่างพร้อมเพรียงทั่วราชอาณาจักร เพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศล และบูชารำลึกถึงวันสำคัญอย่างยิ่งของพระพุทธเจ้าในวันนี้ และสำหรับวัดพระพุทธฉาย ซึ่งมีรูปรอยของพระพุทธฉายหรือรูปเงาของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนเงื้อมผา และที่อยู่บนยอดเขายังมีปูชนียสถานสำคัญ คือรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา หรือเท้าด้านขวาของพระพุทธเจ้าประทับรอยไว้บนยอดเขาเช่นกัน ดังนั้นพระสุธีวราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย และยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอแก่งคอย จึงได้กำหนดให้มีพิธีเวียนเทียนรอบเขาพระพุทธฉาย เป็นระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร เพื่อเป็นการบูชารูปรอยของพระพุทธเจ้า และรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาที่อยู่บนยอดเขา